Tu Tid Theiw คลิปนี้จะพาไปชมโรงเรียนร้าง พาไปทำบุญเข้าพรรษา ไปดูน้ำตกที่อันตรายของหมู่บ้าน
หันมานี่มากระแทกรถก็ถอยลงไป
ตกลงไปหน้าผานี่เลย
เนี่ยเม็ดเม็ดผักหวานทั้งนั้นเลยที่เราเหยียบอยู่เนี่ย
โอ้
ผักหวานป่าเนี่ยกำลังงอกเลยเนี่ย
ก่อนที่จะไปเที่ยวก็ต้องแวะส่งบ้านแฟนก่อนนะครับผม บ้านนี้ปลูกขี้เหล็กอย่างเดียว อ่ะทุเรียน ชอบไหม ตัวนี้นะ แวะซื้อปลาสลิดกับปลาช่อนไปทำบุญพรุ่งนี้ครับ ที่ครัวทองแดง ฮะ
สลิดโลหนึ่งช่อนโล
จ้าจ้าสลิดโลช่อนโลเอาตัวเล็กๆหน่อย ตัวใหญ่จะสุกยาก ช่อนโลเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ
ทีนี้ก็ออกพรรษาแล้วมั้ง
ใช่
หาอะไรเปรี้ยวๆกินก่อนครับกับปั๊มอเมซอนนะที่สวยที่สุดวิวสวยที่สุดของอำเภอบ้านหมอ ตรงนี้นะครับเป็นวิวของภูเขาหินปูนปตทห้วยป่าหวายกับวิวสวยๆอย่างนี้ครับภูเขาที่ยังเหลืออยู่นะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะโดนสัมปทาน ซื้อ ทุเรียนไปถวายพระด้วย บรรยากาศตลาดอำเภอเทพสถิตนะครับเอาสุก พร้อม
ราคานะคะ
พร้อมฉันโลเท่าไหร่อ่ะ
โลร้อยเก้าบาทค่ะ
โอเคโอเคได้อยู่ อำเภอเทพสถิตนะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวคืออุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็แสดงว่าหมอกลงนะครับจะตอนเช้าก็จะบรรยากาศดีไปอีกแบบนึงนะแต่ว่า ถ่ายรูปอาจจะไม่สวย ผมก็ซื้อมาจากระยองเมื่อวานเนี่ยแต่ว่า <laughs> ยังไม่ปอก <laughs> มันไม่ใช่ปอก
ทุเรียนอยู่เนี่ยพี่ตีราคากันเยอะมีกระทั่งหกเก้านะ แต่ว่าเขาไม่ปอกให้ก็คือมีถามถามว่าดีมีไหมมี
เราก็ไม่รู้
มีดีมีไม่ดีแล้วแต่ลูกค้า
เออ
ได้
เขาบอกว่าที่ระยองเขาขายเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมเขาบอกว่าเอ่อสองสามวันสุกอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ
ทุเรียนเต็มที่สองวันวันก็ว่าสองวันแค่นั้นแหละถ้าป้าย
สามวัน ใช่ไหม
ถ้าเกินสามแล้วถ้าเกินสามแล้วคิดแล้ว
น้ำยานะครับ
เริ่มมีปัญหาเพราะมันหลายวัน ทุเรียนหลายวันอ่ะมันจะมีปัญหา
อ๋อ
ถ้าเกินสามวัน
ดีที่สุดคือปอกเลยนะตรงนี้นะ
ใช่ค่ะพี่
ก็ปอกเลยครับ
ถ้าร้านไหนปอกให้ก็โอเคแล้วค่ะพี่
ได้สามภูใหญ่ๆพอดีแหละ
สี่ภูเลยแหละ
ถวายพระ
สี่สามห้า
โอเคสี่ร้อยสามสิบห้าบาท คนสุพรรณหรือไงอะพูดเนอเนี่ย
ครับ
ใช่ค่ะ
มาจากสุพรรณเลยเหรอแล้วสุพรรณขายไม่ดีเหรอสุพรรณคนเยอะกว่านี้ต้องเยอะ
ผลไม้เงาะมังคุดเนี่ยคือเข้าไม่ได้พี่ ตลาดนัด
เขาล็อกเลย
เขามีแผงเจ้าประจำใช่ไหม
ครับเขาล็อกตลาดไปเลย
เขาล็อกเขาล็อกตลาดเขาจ่ายรายปีเหมาห้าหมื่นหกหมื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาล็อกตลาดเรามาตั้งอย่างนี้ไม่ได้เออเนาะ
ใช่จะ ใช่พี่ สมมติหนูไปขายตรุษจีนครั้งหนึ่งเคยว่าตรุษจีนมันจะขายดีเนาะสุพรรณ
อ่า
ไปแล้วปุ๊บลงไม่ได้เลยสักนัดอ่ะเขาล็อกไว้เลยเขาไม่ให้คนนอกเข้า
อ๋อ
ต้องไปค่ายข้างทาง
มี แล้วไม่ขายข้างทาง
เราก็เลยมาขายอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะพี่อยู่เนี่ยที่แรกเพื่อนหนูมาขายเขาบอกว่าขายดีอยู่ในตลาดอ่ะ
เออ
หนูก็เลยเข้ามาขายนี่ได้สามปีนี้นะ
แต่เราไม่ได้ไม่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 ได้อยู่ประจำที่นี่
ประจำที่นี้เลย
มาหนูเช่าอยู่นู่นแล้วก็มาเช่าอยู่นี่ในเดือนละห้าพัน
อืม อ๋อแต่ว่า
ใช่แล้วก็เลย
บ้านหลักเราก็อยู่สุพรรณอยู่เหมือนเดิมหรือไง
ใช่ค่ะ
อ๋อ จุดนี้เป็นทางเข้าวัดนะครับหน้าหมู่บ้านห้วยฝรั่งถ่ายรูปแวะถ่ายรูปบรรยากาศดีมากเลยมีกังหันลมนะครับแต่วันนี้หมอกเยอะมองไม่เห็น
ประชาสัมพันธ์นะครับให้พวกเราน่าจะอยู่แปลกๆกับชัยภูมินะครับเนาะก็ผมเพชรก็มีทาง พอเราเอาเข้าก็สามารถนั่งโฉนดได้แล้วชั่วโมงนี้เราได้ผลสะอาดแล้วชั่วโมงนะครับน้ำก็ได้ทั้งสองวันนะครับ
เจอฝนไหมล่ะเจอ
เขาก็ให้พวกเรานะครับไม่จำเป็นต้องว่าเป็นสมาชิกอบตหรือเป็นผู้ใหญ่จะต้องมาดูแลตรงนั้นคือปัจจัยนี่นะครับที่ว่าใช้ผมนะครับต้องใช้สีประชาสัมพันธ์เอ๊ะ
มาถือศีลหรือ
ถือศีลก็เขาชวนมาเป็นหมู่กัน
ก่อนมันยังแจกได้เลย ณตอนนี้มันทำไปสามสิบบาทอย่างเงี้ยช่วงร้อยแปดสิบของอบตก็แจกนะครับเราก็อยู่ในที่นะครับเราในช่วง
พระที่วัดนี้มีแค่สองรูปนะครับ พี่น้องกัน
ถิ่นยังไม่ได้กำหนดนะครับเนาะ
ก็ได้ว่าให้
ยังไม่ได้ตอบแต่ว่าเอาไว้ก่อน
ต้องต้องจ้างบวชใช่ไหม
เอาก็ว่าต่อไปต่อไปมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
ก็ไปบ่มีพระ
ใช่ใช่บ่มี คือหนึ่งบวชแล้วก็รักษาศีลเขาถ้าใครจะบวชต่อก็โอเคก็ว่ากันไป
โอ้ปฏิบัติมาตั้งแต่นู่นแล้วสร้างวัดนู่นเนาะ
ปฏิบัติมาสร้างวัด
เออตั้งแต่เริ่มสร้างวัด
มาทำบุญแล้วก็ต้องกินอาหารด้วยกัน
เออทำบุญแล้วก็ พอพระฉันเสร็จเรียบร้อยก็รับประทานอาหารร่วมกันค่อยกลับบ้าน
ค่อยกลับบ้านเนาะ
เออ
นี้หนึ่งพันนะครับน้องที่เป็นกาแฟเป็นค่าน้ำมันรถ
เสร็จแล้วก็ชาวบ้านร่วมรับประทานอาหารกันก่อนกลับบ้านนะครับก่อนแยกย้าย เป็นลูกศิษย์วัดก่อนชั่วคราว
ทำตั้งสองสามวงนะ
ข้าวเนี่ยอะไรเนี่ย
นายจะเอาไข่เหรอ
บรรยากาศแบบบ้านๆครับ
เอาใครจะกุ้งโอ้ยมามามาลองดูกุ้งเนี่ย เอาเลยเอาเลยผมตักก็ปล่อยไงตักแล้วก็หมดเลยเนาะ
นายขนม
เออ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
และตรงนี้นะครับก็ถึงน้ำตก ประจำหมู่บ้าน เป็นน้ำตกที่อันตรายเนื่องจากมีน้ำป่ามาในบางช่วงนะครับแล้วก็มี ชาวบ้านเสียชีวิตเนื่องจากโดนน้ำพัด แล้วก็รถตกไปที่น้ำตกข้างล่าง วันนี้พี่อบตสมชายนะครับพามาดู จุดเกิดเหตุ ยังไงนะพี่สมชาย
รถรถมาถึงนี้แล้ว ทีนี้จังหวะน้ำมาน้ำมันมานี่เนาะน้ำมันมานั่นเนาะ พอพอมานั่นมันมันก็หันมานี่มากระแทกรถก็ถอยลงไป
ตกลงไปหน้าผานี่เลย
ตกลงก็หน้าผานี่ ครับมันจะข้ามแล้วพอดีมีขอนไม้ ขอนไม้ขวางอยู่ขอนต้นหมากอ่ะ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ารถมันไม่สามารถข้ามได้
มัน มันมากับน้ำใช่ไหม
มากับน้ำ
คือถ้าไม่มีต้นหมากขวางก็ข้ามไปได้
ข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้
ถ้าดูจากด้านล่างอะสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่าง
เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน ตอนนี้พี่สมชายนะครับก็เป็น
โอ้โห เออ
พี่สมชายแล้วก็เป็นอบตประจำหมู่บ้าน ต้องคอยเก็บกวาด สิ่งกีดขวางทางน้ำ ถ้าน้ำเยอะก็จะท่วมบนสะพานนี้เลย แต่วันนี้น้ำก็ลดลงไปแล้ว
ฝนยังไม่ตก
ชาวบ้านก็รอโครงการนะครับให้ทางหน่วยงานภาครัฐมา ทำสะพานให้สูงกว่านี้จะได้ไม่ลำบากเวลาหน้าฝน
ผมจะมีเศษไม้อย่างเงี้ย
อ๋อที่รถมันตกลงไปเพราะว่ามันมีไม้ขวาง
เออเนี่ยไม้จะเต็มนี่เลย
ตอนที่
ไม้จะเต็มหน้าบล็อกแล้วน้ำก็จะขึ้นข้างบน
น้ำมันไหลมาจากไหนพี่สมชาย
น้ำมันไหลมาจากเขาพนมซับหมีแล้วก็วัดในตลาดวัดตะแบก สองที่
มันไม่ได้มาจากเขานะ
ครับเขาพนมไง
เอาเขาพนม
ครับ พื้นที่รับน้ำกว้างอยู่
แต่ว่ามันระบายไม่ทันนะสะพานมันเล็ก
ครับเพราะเนื่องจากช่องมันเล็กช่องมันแคบแล้วมันจะมีขยะกิ่งไม้นะมาตันช่อง แล้วน้ำก็เลยขึ้นข้างบน
ต้องรอพัฒนา
ครับครับ
ทำสะพานให้สวย
ตอนนี้เสนอโครงการไปแล้วเองงบประมาณคลอดปีเจ็ดสิบ
งบปีเจ็ดศูนย์
งบปีเจ็ดสิบตอนนี้อบตวัดตะแบกก็จะมาทำราวสะพานให้ก่อน
วัดน้ำตกเจริญธรรมนะครับก็
ไปนั่นแหละช่องนู้นแหละ
ตั้งตามชื่อของน้ำตกที่นี่นะครับ
แล้วก็แล้วทำหน้าผาน่ะ
นี่นะ ต้องระวังลื่นนะช่วงนี้ ถ้าเราดูจากด้านบนจะดูไม่สวยแต่ว่าถ้าดูจากมองจากด้านล่างมาก็ถือว่าเป็น เป็นน้ำตกที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ แต่ว่าต้องทำสะพานให้สวยกว่านี้หน่อยนึง อันนี้น้ำก็จะสีแดง ดูไม่สวยเท่าไหร่ รถก็จะถูกพัดไปนะครับ วันเกิดเหตุนะ ที่ว่าเป็นน้ำตกอันตรายเพราะว่ารถข้ามไม่พ้นแล้วก็ โดนน้ำตกน้ำพัดลงมา พัดไปประมาณสองร้อยเมตรไปอยู่ประมาณจุดไกลๆนู้นนะครับ
ตอนนี้มันเป็นแอ่งนี่แล้วก็เป็นไปแอ่งนู่นเบื่อเราตาย
รถรถอยู่ตรงไหน
สองร้อยเมตรอ่ะสองร้อยเมตรอ่ะ
โอ้ น้ำตก เรียกอะไรน้ำตกตัดโตน
น้ำเออน้ำตกในน้ำโตนนั่นแหละ
ไม่ลื่นนะ
เออไม่ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่
อ่านี่
แต่แต่ถ้ามุมนู้นจะสวยถ้า
นี่นะเพื่อนๆนะ
ถ้าลงมุมนู้นอ่ะเคยเคยถ่ายออกวิวโอ้วิวมันจะสวยมากเลย
แต่ตอนแต่ตอนนี้หน้าหน้ามันแดงนะพี่ชายนะ
เออแต่น้ำมันแดงนี่แหละตอนที่พี่ถ่ายน้ำใส
เออ ถ้าเกิดว่ามีทำสะพานที่สวยนะ
เนี่ยเนี่ยทำสะพานค่อมเนี่ยแล้วก็มองไปอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วก็ แล้วก็มีจุดลงมาถ่ายรูป
อ่าเออแล้วก็ทำบันไดลงไปอย่างเงี้ย นู่น
ก็มัน
ไอ้ที่เราจะไปเราดูนะ
ไปไหม
ไป
พี่สมชายนะครับเป็นอบตประจำหมู่บ้าน ห้วยฝรั่งห้วยฝรั่งพาทัวร์วันนี้
ห้วยฝรั่งห้วยฝรั่ง
มาทำบุญด้วยกันทานข้าวด้วยกันเรียบร้อยก็เลยพามาชี้จุดที่ว่าเกิดเหตุนะ น้ำพัดรถตกตกหน้าผาตรงนี้นะเพื่อนๆนะ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็เป็นอบตประจำหมู่บ้านดงลาน
เออ อ่าหมู่ที่สิบเอ็ด
หมู่ที่สิบเอ็ด ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นต่อ
ถ้าเป็นลาว ตั้งแต่นี้ไปถึงนู้นเลย
อยากอยากจะมีโครงการใช่ไหม
สามเส้น ตอนนี้ทำแล้วตอนนี้กำลังเขียนแบบอยู่
อ๋อเราได้ได้งบมาจากไหน
ของอบตเพราะไอ้ตรงนี้มันจะใช้ประมาณสักสองแสนอะไรเงี้ย มันถ้าแสนสองแสนเนี่ยมันพอมีงบ จ่ายขาดมีอยู่ถ้าเราไม่ประมาทพอน้ำมาส่วนใหญ่จะหยุด พออีกสี่ชั่วโมงน้ำลดก็ข้ามอย่างงี้ไง
หมายถึงว่าถ้าถ้าตอนหน้ามันพัดแรง
ก็อย่าข้ามแค่นั้นเองรออีกสี่ชั่วโมงไม่เกินสี่ชั่วโมง
ๆน้ำพัด แต่ว่าถ้าเกิดได้ได้สะพานได้สะพานที่สวยตรงนี้นะ
เออ เออ
ก็จะเปิดทำ
ตอนนี้ออกแบบไปแล้วก็คือนี่สะพานจะมาอยู่นี้จากนี้ไปสีสีเขียวแล้วก็ตรงนี้ยกระดับขึ้นตรงนั้นทำเป็นบล็อกแต่ว่าสามช่องบล็อกใหญ่สูง
อ่า ตรงนี้ก็เป็นทางแมคโครนะครับที่กู้กู้รถยนต์ขึ้นมา เดี๋ยวพี่สมชาย
ครับ
เดี๋ยวพี่สมชายจะพาลงไปดู
ได้ได้ได้
มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไหมพี่สมชาย
ได้ได้ได้ครับถ้าเราพัฒนา
คิดว่ามันสวยอยู่นะ แต่มันไม่มีทางลงแค่นั้นเอง
ข้างล่างอ่ะข้างล่างมันระหว่างเขาเขาพระเหยไปลพบุรีอ่ะชัยภูมิลพบุรีอ่ะ มันจะเป็นลานหินสวย
น้ำตกประจำหมู่บ้าน แต่คิดว่าน่าจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้แหละ ฮะ
กำลังนั้นเป็นเม็ดผักหวานผักหวานป่าไงเออเนี่ยต้นเขาแม่นหมดเลยเนี่ย
ผักหวานป่า ดูเหมือนไม่ใช่เนาะ
เออเนี่ยเห็นว่ากำลังงอกกับเม็ดอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ยเม็ดเม็ดผักหวานทั้งนั้นเลยที่เราเหยียบอยู่เนี่ย
โอ้
ผักหวานป่าเนี่ยกำลังงอกเลยเนี่ย พอพออย่างเงี้ยที่มันมันไม่เกิดก็คือเนื่องจากมีบุ้งกือมากัดกิน ตอนที่มันกำลังแทงหน่ออ่ะ
ครับ
บุ้งบุ้งกือมากินก็ตายหมดเลย
อันนี้ต้นผักหวาน
นี่ต้นผักหวานนี่นี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเอพวงมันอ่า
เนี่ยนะ
เห็นไหมพวงมันนะมันเป็นในนั้นอยู่อ่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
ครับมันหล่นละ
มันเป็นอะไร
เม็ดหล่นหมดแล้วเนี่ยเม็ดของนี่เขาเก็บไปแล้วเนี่ยร้อยสองร้อยคนเนาะมาเนาะ
ผักหวานป่าใช่ไหม
ครับ
ผักหวานป่า
เนี่ยเนี่ยต้นผักหวาน เนี่ย
อุ้ยมันต้นใหญ่ขนาดนี้เลยหรือ
เออ เนี่ย
มันใช่หรือ
ใช่ดิเนี่ยพวกเราลูกมันห้อยเนี่ยเขาเก็บไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อเป็นต้นผักหวานป่าไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดนี้นะ
เออ นี่ นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
ผักหวานต้นขนาดนี้เคยเห็นไหมเพื่อน
ผักหวานป่า ลูกไปกองอยู่นู้นเนาะ
เป็นผักหวานป่า แล้วต้นใหญ่นี่ใช่ไหมต้นมันไหม
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แค่ต้นรถเออ
เฉพาะต้นนี้ใช่ไหมผักหวาน
เลยแล้วก็ต้นที่จับอยู่นี่
เพราะว่าจริงๆน้ำตกมันสวยแหละแต่ว่ามันไม่มีทางลงไงวันนี้เราก็เลยลุยลงมาเนี่ย น้ำตกตาดโตน
น้ำตกมันมีหลายมันมันมีหลายชั้นมีหลายจุด
บ้านห้วยฝรั่งนะเพื่อนๆนะอุ้ยอันตรายครับลื่นลื่นลื่น เป็นป่าก็ลงมาตกปลาแถวนี้นะครับ ตอนเป็นเด็กสมัยเป็นเด็กนะ ตอนนี้มาเยือนอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ ตรงนี้ใช่ไหมรถมาตกตรงนี้ใช่ไหม
นี่รถอยู่นี่
อ๋อรถมาตกตรงนี้
เออมิ
ตกไปอีกสองร้อยเมตร
อ่า รถจะจมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปต่อแล้วก็จะเป็นแอ่งอย่างเงี้ยเป็นแอ่งเงี้ยแอ่งเงี้ยไปเงี้ย
แล้วเวลามันเมษานี่ไม่มีน้ำนะ
เออปัญหามันคือไม่มีน้ำไง
เมษาช่วงช่วงช่วงไหนที่ที่ยังมีน้ำอยู่
แต่ คุยกับนาย คุยกับนายว่าเราต้องไปดูแลอ่างแล้วก็เปิดปิดเป็นเวลาอาจจะเปิดเสาร์อาทิตย์
เพื่อเพื่อเป็น
เพื่อมาหล่อเลี้ยงตรงเนี้ย
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
อ่า
เป็นโครงการที่ดี
ของนายวรวิทย์เออ
รอติดตาม
ของนายอำเภอวรวิทย์
ของนายอำเภอประจำอำเภอเทพสถิตนะนายอำเภอวรวิทย์ น้ำตกที่สวยงามแต่ว่ามันอันตรายเพราะว่าเวลาน้ำมามันอาจจะพัดรถของชาวบ้านตกลงมาได้ เนี่ยตกลงมาจุดนี้นะครับแล้วก็ลากขึ้นไป ด้านบนนู้นนะครับต้องเปิดป่าเอาแมคโครลากขึ้นไป
สี่ชั่วโมง
มันมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทุกปีไหมพี่สมชาย
ทุกปี ตั้งแต่เกิด
ถ้าฝนตกแรงมันก็มา
ถ้าฝนตกแรงก็มาเลย
มาเลยฝน
มันก็ต้องระวังน้ำเอาชาวบ้านต้องระวังเอาเองใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เออมันก็เลย เราก็อยากให้มีการพัฒนา
แต่วันนั้นน่ะวันนั้นน่ะที่อบตข้ามไปก็คือว่าลักษณะน้ำมันพอข้ามได้แต่ที่มันทำไมถึงตกมันไปเจอขอนไม้เออ เหยียบขอนไม้แล้วลื่น ไม่สามารถข้ามไปได้เลยถอยรถน้ำก็เลยพัดอันนี้จะเป็นอีกชั้นหนึ่งพอนั้นลงไปนี่มันก็จะเป็นหลุบลงไปอีกชั้นหนึ่ง
มีอีกชั้นหนึ่งมีกี่ชั้นทั้งหมด
เออนี่น่าจะสามสี่ชั้นอ่ะ จะไปถึงนู้นแล้วก็ ระหว่างภูเขานั้นนั่นจะสวย
ครับ
ลดลันลงไปเรื่อย
มันมีหลายชั้นใช่ไหม
อ่ามีหลายชั้น
น้องทากน้องทาก
แบบเดียวกัน
ต้นแบบนี้นะครับที่ขวางน้ำตกแล้วทำให้รถชาวบ้านตกลงไป ในน้ำตกเมื่อกี้นะเป็นต้นเลย เหมือนต้นหมากนะ
เออมัน ก็เหตุมันเกิดประมาณสี่ทุ่มกว่าจะมารวมกันก็ห้าทุ่มกว่าก็ผมลงไปประมาณเที่ยง
เหตุกลางคืนด้วย
ครับ สี่โมงกับอีก แปดเก้านาทีนี่แหละ
ก็เลยต้องเอาป้ายมาตั้งไว้นะว่า
อ่า
น้ำท่วมต้องระวัง
ครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ โรงเรียนบ้าน โรงเรียนบ้านห้วยฝรั่งนะครับ จะพามาดูต้นกำเนิดของผมเลยนะ เรียนที่โรงเรียนนี้ ตอนนี้ร้างแล้ว ก็เรียนหนังสือที่นี่นะครับ ตั้งแต่ชั้นประถมนะ แล้วเดินมาด้วยจากที่บ้านมาโรงเรียนก็ประมาณสามกิโลสี่กิโลมั้งพี่มชัย
ครับ
นี่นะพามาดูโรงเรียนเก่า โรงเรียนเก่าแก่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วเออเหลือโครงสร้าง
เหลือโครงสร้าง
แต่ก็
ตอนนี้เด็กเด็กย้ายไปที่ตลาดหมดแล้ว
ไม่มีเด็กนักเรียนแล้วนะครับเพื่อนๆปิดปิดไปนานยังพี่สมชาย
โอ้หลายปีแล้วเป็นสิบแล้ว สิบกว่าปีแล้ว
หยุดการเรียนการสอนนะ ตรงนี้เป็นลานลานกีฬา
ลานกีฬา
มันเป็นพื้นที่ภูเขานะมันก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะเวลาเล่นฟุตบอล
<laughs> มันจะเอียง
มันจะเอียงก็คือถ้าใครอยู่ฝั่งนู้นก็ฟุตบอลไปหาแน่นอน ถ้าอยู่ตรงนี้ก็ <laughs> จะยากหน่อยเพราะว่าเตะขึ้นเขา
เตะขึ้นเขา
ตรงนี้เป็นอาคารเรียนนะเดิมมันมีกี่อาคารพี่สมชาย
สองอันนี้เป็นอาคารใหม่
ไปดูดิเผื่อคิดถึงความหลัง
เพราะสมัยสมัยที่เรียนมันเป็นอาคารนั้นลืมละ
มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวนะแต่พามาดูเพื่อนๆเป็นต้นกำเนิดของเรา นะก็เหลือแต่ ประมาณนี้นะครับ
โอ้ดินหุ่นเยอะเลยอะ
โรงเรียนเก่า บ้านห้วยฝรั่ง ครูพิมล นายศรีปราณีตครู วีรวรรณแก้วเพชรเอ๊รู้สึกผมของผมนี่คือครูเลยนะ
ตั้งแต่ครูสุรพลครูแสวงครูอำนวย
กระดานดำรุ่นเก่านะครับมีรูปในหลวงรเก้าอยู่ เด็กๆก็ที่เรียนที่นี่นะ
เออแล้วก็ครูอาลี
อาครูอาลี
เออครูอาลีเล่น
จำได้ครับครูอาลีเป็นครูประจำชั้นผมนะ
ครูอาลี เออครูอาลี
ข้างบนเราขึ้นได้ไหม
น่ากลัวเหมือนกัน
กลัวใช่ไหม
เออเพราะกระดาน
เราไม่ต้องขึ้นแล้วกันเสียดายเสียดายนะเขาน่าจะเอาไปทำอย่างอื่นนะพี่สมชายนะ
ไม่ได้ของหลวงนะ
ไม่เขาน่าจะประมูลไปทำอย่างอื่นไงให้มันเกิดประโยชน์
จับ จับค่อนข้างจะยาก ของหลวงเนาะ
ก็จะมีแทงน้ำเก่า
แทงน้ำ
โอ้มันหลังคงหลังคาไปหมดแล้วนะเพื่อน
ไปหมดแล้วไง
พังหมดแล้ว
ครับ
เด็กๆก็จะเรียนอยู่เนี่ยปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็มีสนามฟุตบอล ตรงนี้น่าจะเป็น
เอ้ยนี่ก็สนามเด็กเล่น
เดิมทีตอนสมัยผมเรียนมันยังเขาเรียกอะไร
เออเป็นอาคารเก่า
เป็นอาคารที่มีโดมใช่ไหม
เออ ครับ นี่อาคารเก่าจะอยู่ช่วงนี้ ปูนยังปูนยังอยู่ มันเป็นอาคารยาว
คิดว่ามีหลายพื้นพื้นที่ไหมที่เป็นเหมือนโรงเรียนเราอย่างเงี้ย
ตอนนี้เทพสถิตน่าจะ
ไม่ทั่วทั่วประเทศนะพี่ชายว่า
โอ้เยอะเฉพาะบ้านเราก็ เกือบสิบแล้วมั้ง
โรงเรียนแบบนี้ใช่ไหม
เออมอสามชั้นก็ไม่มีละ ก็เป็นแบบนี้แหละ
เออ
ทิ้งอย่างนี้แหละ เป็นสิบถ้าตำบล
เพราะว่า
เฉพาะตำบลนะ
คนไทยมันเกิดน้อยเนาะ
ใช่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 
คนไทยเกิดน้อย
เมื่อก่อนแม่ละ แม่ละห้าแม่แม่ละสิบ
แม่เนี่ยพูดอย่างเหมือนเหมือนแม่งัวแม่คนใช่ไหมแม่คน
<laughs> แม่นึงจะคลอดประมาณห้าถึงสิบ
เดี๋ยวนี้แม่ละหนึ่ง
แต่ แม่แม่หนึ่งถึงสองเออหนึ่งถึงสอง
หรือไม่มี
ครับ มา
หรือบางทีก็ไม่คลอด
ไม่
<laughs> ดูบรรยากาศโรงเรียนเก่าคือที่พาเพื่อนๆมาดูแบบนี้ก็คือ เดี๋ยวนี้สมัยนี้คือว่าเด็กนักเรียนน่ะก็เลือกจะโรงเรียนโรงเรียนดังๆนะ
<laughs> อ่าใช่นั่นก็คือส่วนหนึ่ง
อย่างผมเนี่ยเรียนโรงเรียนแบบนี้นะ ก็สามารถจบมหาลัยได้เหมือนกันเนาะมีงานดีๆทำได้
ไปต่อเราไปต่อยอดได้
ก็เลยพามาดู อาคารร้างของโรงเรียนบ้านห้วยฝรั่ง
ทางด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำเวลามาโรงเรียนก็จะไปเล่นสระน้ำแล้วก็เก็บบัว
โหตอนนี้เขาทำถนนออกถนนใหญ่ใช่ไหมพี่สมชาย
เอออันนี้อันนี้ออกถนนใหญ่ได้เลยเออ
โรงเรียนนี้ตั้งแต่สมัยผมก็คือเมื่อห้าสิบปีที่แล้วรุ่นพี่สมชายรุ่นที่พี่สมชายเรียนนี่ไหม
อ่ะอ่ะ เรียนนี่สิ
ก็คือ
พี่เข้าพี่เข้าหนึ่งเจ็ดอ่ะโรงเรียน
ตอน
เข้าหนึ่งเจ็ดโรงเรียนน่าจะสร้างประมาณศูนย์ห้า
มาแรกๆก็ต้องโรงเรียนวัดตะแบก
อ๋อศูนย์ห้า
เออสองห้าศูนย์ห้าแหละ เพราะศูนย์เอหนึ่งเจ็ด
แล้วมาเรียนนี่ไม่ได้มาง่ายๆนะจากจาก
เดิน
จากบ้านผมนี่เดินขึ้นขึ้นเนิน
<laughs> ข้ามคลองด้วย
เดินขึ้นเนินข้ามฝายน้ำล้นด้วย
เออข้ามฝายน้ำโลด้วย
สี่กิโล เดี๋ยวนี้สมัยใหม่เด็กๆจะรถรับถึงหน้าบ้านก็ไม่อยากไปนะโรงเรียน
ก็มาตาก
เออพี่สมชายอย่างว่าถ้าโรงเรียนร้างก็กระทรวงก็มีนโยบายมาเลยว่าจะทำยังไง
เออเออ คือกระทรวงมันต้องมีแต่ให้เราเสนอไปโอ้กว่าจะผ่าน
เอออันนี้ปล่อย เออไม่ใช่ว่าให้นั่นไปอันนี้ป่วนไปเฉย
ก็อย่างเงี้ย
ถ้าจะทำอะไรมันก็มีนั่นแหละ
เนี่ยก็เลย
ไม่มัน ถ้านโยบายของกระทรวงเขาตั้งไว้เนี่ยนะอ๋อยมันก็ง่ายอย่างไง
เออ
แต่ถ้าเราไปเสนออย่างเงี้ยค่อนข้างจะยากเขาบอกมันไม่มีระเบียบไม่มีอะไรไง
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ก็เลยเนี่ยปล่อยทิ้งร้างไว้
เออเออก็นั่นไงที่ทนายพูดเนี่ยคือว่าถ้าเขาตั้งไว้จะดี
เขาก็ตั้งไว้เขาต้องจัดมาแล้วแต่รอ
อืม
เออ
ปีงบประมาณ
แต่ที่พอเราเสนอไปเราทำไปเขาก็บอกว่าติด
ห้องกินข้าว
เออโต๊ะกินข้าว
ห่อข้าวมาโรงเรียน
มีโต๊ะ
สมัยผมเด็กๆห่อห่อขนมมาก็อายครูนะ เขาห่อไข่เจียวเราก็ต้องห่อไข่เจียว
ไอ้จริงก็โต๊ะบันไดตรงนี้เหรอวะจริง
อ๋อตอนนี้อันนี้เป็นอาคารของหมู่บ้านแต่ว่าตรงนี้เป็นห้องสมุดเก่านะครับเพื่อการเรียนการสอน
อ่า อ่า อ่า
ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่านะไม่อยากเปิดเข้าไปนะ ก็ดูภายนอกเอาแล้วกันเนาะ
ไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ
ดูภายนอก ก็ขอบคุณพี่สมชายมาก
ครับ
อุตส่าห์พามาดูเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่
ครับ ได้ได้ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ บ้านพักบ้านพักครูในตำนาน
เออเออ จะ
ห้ามเล่น
จะเป็นรูปนี้ทั้งหมดแหละทั้งประเทศจะรูปคล้ายกันหมดเลย